สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีเมษ มา late ไปหน่อยนะ เดี๋ยวแนะนำก่อน อันนี้คือน้องผู้พัน เป็นสุดที่รักของพี่ เขาเป็น Peter Rabbit นะ ถ้าใครรู้เคยดูหนังเรื่อง Peter Rabbit นะเขาเป็นเขาเป็นตัวแทนของกระต่ายของพี่เนาะ แต่กระต่ายตัวจริงมีชีวิตน่ะเขาจะ introvert นิดหน่อยเขาก็เลย ไม่ขึ้นมาหา ก็ดูตัวเล็กไปก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปของ ชาวราศีเมษอุ้ย ชาวราศีเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อ่า ราศีเมษภาพรวมปี หกเก้า อุ้ยลูกเป็นอะไร นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆนะ ชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมเนาะ อ่ามกราถึงพฤษภาคุณจะมีเหตุการณ์วุ่นวาย ขายขนม นะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ย้ายเข้ามา อยู่ในราศีมีนเนาะเสาร์ย้ายเที่ยวนี้สองปีครึ่งนะแต่พอครึ่งปีหลัง ก็เรียกว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับการปกครองการเป็นหัวหน้าคน คุณต้องมั่นใจ และเริ่ม เขาเรียกเริ่มเริ่มปรับปรุงตัวใครที่ยังไม่ได้ปรับปรุงตัวนะต้องเริ่มปรับปรุงตัวเพราะว่าเสาเนี่ยเป็นเรื่องของความเก่าความอะไรพวกนี้ถ้าเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่เกิดประโยชน์การเงินการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะภาพรวมเนี่ยดาวราหูให้คุณยังมีโชคลาภหาเงินได้คล่องมากแต่คุณจะมีรายจ่ายมาก ไปด้วยเหมือนกัน แนะนำว่าอย่าลงทุนเกินตัวคำว่าเกินตัวไม่ได้หมายความว่า ดูถูกว่าคุณมีเงินน้อยไม่ใช่บางทีคุณมีเงินเยอะแล้วคุณทุ่มไปเนี่ย มันจังหวะมันไม่ได้นะก็ต้องระวัง เอ่อเขาเรียกอะไร สิ่งที่เราเตือนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณมีดาวมฤตยูอยู่ที่ภพกระดุมพระเขาเรียกมฤตยูเนี่ยเป็นดาวพลิกผันดาวที่แบบ จบสิ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะแต่ถ้าคุณแบบเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ลุยไปเลยไม่ได้ว่าอะไร ความรักนะคะความรักคนโสดเนี่ย เขาเรียก คุณอาจจะได้เจอกันในงาน ในงานนี้อาจจะเป็นงานที่แบบว่า เอ่อส่วนรวมงานที่ ไปทำงานกันแบบไปดูงานแล้วก็จะไปเจอ เอ่อทำงานร่วมกันแล้วถูกใจกันนะคะศึกษาดูใจกันส่วนคนมีคู่นะคะอาจจะยุ่งยากหน่อยสำหรับคนมีประเด็นนะคะ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติของคู่ครอง คือถ้ามันเป็นเรื่องนี้มันก็ไกลตัวไปใช่ไหมแต่เราก็ไม่ประมาทเราก็ต้องดูแลส่วนสุขภาพต้องระวังเรื่อง กระดูกข้อเท้านะเอ่อจากเหตุที่พระเสาร์ เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนนี้นะคะแล้วก็ต้องระวังเรื่องความเครียดด้วย คุณไม่ควรอยู่นิ่งนะไม่ควรอยู่นิ่งควรจะเดินทางเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของการต่างประเทศได้อะไรได้นะการทำบุญเนี่ยแนะนำให้การทำบุญกับผู้ป่วย คนจนผู้ยากไร้นะคะอันเนี้ยจะดีกับชีวิตของคุณแล้วก็ช่วยบรรเทาเบาบางอิทธิพลด้านร้ายของดาวเสาร์นะคะและอีกอันนึงที่ต้องบอกเตือนเลยก็คือห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ ข้อแนะนำนะ อย่าบอกความลับตนเองให้กับผู้อื่นฟังเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะอิทธิพลของเสาร์เนี่ยมันจะเป็นผลของเรื่องการถูกทรยศหักหลังโดยเฉพาะเพื่อนสนิทหรือเพื่อนฝูงนี่นี่คือภาพรวมของชาวราศีเมษ ใน ในปีสองพันหกสิบเก้านะคะดังนั้น เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องตามไปดูของ ของเอ่อในแต่ละเดือนด้วยนะที่เสาร์เขาเขาจะเข้ามา ต่อไปเรายาวๆไปเลยเนาะกะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีอะไรลูก หอมหน่อยหอมหน่อย ชาวราศีพฤษภอันนี้บอก เอฟ ซี คุยเรื่องดาวว่าอันนี้คือน้องผู้พัน เป็นปีเตอร์ลับบิดของพี่นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปให้กับน้องๆฟังมามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องพฤหัส ไม่ใช่พฤหัสชาวราศีพฤษภพฤษภที่ เป็นภาพรวมปีหกเก้าที่อิทธิพลของดาวเสาร์จะเข้ามาอยู่ในราศีมีน มาดูภาพลักษณ์นะเขาเรียกว่าดีที่สุดเกี่ยวกับงานและชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึง และดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะอะไรเพราะว่าอิทธิพลของมฤตยูยังคงครอบงำหรือยังคงดูแล ราศีของคุณอยู่นะคะ การงานของคุณครึ่งปีแรกงานจะรุ่งเรืองมากนะคะดาวราหูที่เป็นเกษตร ยังคงอยู่นะยังคงอยู่อยู่ไปถึงนู่นพฤศจิกาเลยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนกรรมะงานบันเทิงงานออนไลน์รุ่งเรืองมากมีบารมีเยอะด้วยเพราะว่าราหูเนี่ยให้คุณกับชาวราศีพฤษภในมุมนี้นะในมุมนี้นะ และเรามาดูดาวประกอบของเขาคือพฤหัสที่เข้าสหชะเนี่ยก็ทำให้ครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภเนี่ย มีการขยายผล ไปในทางที่ดีนะคะการเงินการเงินต้นปีถือว่ายังดีอยู่แต่อาจได้อะไรช้าลงไปหน่อยด้วยอิทธิพลของเสานี่แหละนะแล้วก็ เสาที่เข้าภพกรรมะเนี่ยมันจะทำให้งานช้า จะทำให้งานช้า งานไม่เดินหรืองานมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าคุณไม่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภา ดาวพฤหัสเขาจะเดินเข้ามาช่วยคุณ ในแง่ของความรักภาพรวมในปีหกเก้าคนโสดจะดูสดใสได้เพื่อนเป็นแฟนหรือได้คนที่มีอายุมากกว่าหรือได้คนอุปถัมภ์ค้ำชูเข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและมีความมั่นคงมากขึ้นนะคนมีคู่ต้องดูแลต้องดูแลเรื่องความใกล้ชิดความสัมพันธ์ให้ดีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงพลิกผันจากดาวมฤตยูด้วยอิทธิพลมฤตยูยังคง มีสูงเนาะเพราะว่าเขาเกาะติดอยู่สุขภาพสุขภาพคุณต้องระวังโรคลึกลับที่เกี่ยวกับความเครียดอากาศภูมิแพ้หรือโรคที่ หาสาเหตุไม่เจอนะ พฤษภต้องระวัง อันนี้ข้อคิดนะข้อคิดคือ คุณต้องเปลี่ยนแปลง นะความคิดความอ่านจึงจะมีผล ในด้านดีดังที่กล่าวมาแล้วอย่ายึดติดและอย่าเอาอารมณ์ตนเองเป็นใหญ่โดยเด็ดขาด เพราะว่าอะไรรู้ไหม ต้องเตือนเยอะสำหรับพฤษภเพราะว่าพฤษภหนึ่งโดยราศีตัวเองเนี่ยเป็นราศีที่ดื้อรั้นอยู่แล้ว ชั่วโมงนี้คูณสิบเพราะมีมฤตยูมฤตยูนี่เป็นดาวที่แบบโอ้โหไม่ฟังใครอยู่แล้วเข้ามาครอบงำแล้วก็มามามีอิทธิพลแรงกล้ามากนี่มีมาตั้งเจ็ดหกเจ็ดปีแล้วนะ และ เสาร์ที่เข้ามาอยู่ใน ราศีมีน มีอายุยาวไปถึงสองปีครึ่งมันก็มีผลถึงแม้จะเป็นผลดีและก็เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยนะแต่อย่างไรก็ตามเสาร์ถือเป็นดาวโทษทุกดาวหนึ่งนะก็แนะนำให้ชาวราศีพฤษภเมื่อรู้ภาพรวมของตัวเองแล้วก็รบกวนเช็ค ดาวเช็คดวงของคุณในเดือนต่อๆไปทุกๆเดือนเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตไปด้วยความรอบคอบอะไรที่ดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นอะไรที่มันคิดว่าจะเป็นอุปสรรคเราก็จะได้แก้ไขและป้องกันไปได้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันเอ้ย ด้วยชาวราศีมิถุน เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมิถุนอ่าภาพรวมของมิถุนนี่โหสุดอะ ก็เรียกสุดติ่งกระดิ่งแมวภาษาชาวบ้านนะใช้คำว่าภาษาชาวบ้านได้เลยสุดติ่งกระดิ่งแมวแปลว่าอะไร มิถุน เอฟ ซี มิถุนเนี่ยนะ อยากจะบอกเลยว่า คนอิจฉาเยอะคนอิจฉาเยอะเพราะว่าเอ่อเวลาดีเขาก็ดีสุดอะถึงเวลาร้ายเขาก็มีคนช่วยปัดเป่าคุ้มครองทีนี้ภาพรวมปี สองร้อยหกสิบเก้า ของชาวราศีมิถุนนี่ก็เด่นที่สุดมากเลยเด่นมากๆเลยคือเรื่องการเงินเด่นรองลงมาก็คือเรื่องการงานนะคะ เด่นรองลงมาก็คือเรื่องความรักนะคะ แต่ คุณจะต้องเหนื่อยมากคุณจะได้เจอกับความสำเร็จ เขาเรียกอะไรความสำเร็จที่คุณรอคอยมานาน มันต้องเอาสักทีเจอสักทีได้สักทีนะการงานจะได้เลื่อนขั้นนะคะครึ่งปีแรกคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเยือนเนาะแม้จะยังเหนื่อยอยู่เพราะว่าดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าอยู่ ในภพกรรมะของคุณเนี่ยนะเขาเรียกว่าแม้นผู้ใหญ่จะให้โอกาสแต่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองเสาร์เขาจะชอบให้คุณพิสูจน์ก่อนเขาถึงจะให้คุณนะคะคุณจะรู้สึก หนักอกหนักใจนะคะแต่คุณโชคดีที่มีดาวราหูในภพที่เก้าช่วยเอาไว้ เขาเรียกว่า เนี่ยที่บอกว่าน่าอิจฉาเพราะอะไรเวลาร้ายๆก็มีดาวตัวอื่นเข้ามา ช่วยนะคะคุณจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศแน่ๆหลายๆครั้งในสองปีครึ่งนี้นะ เพราะเสาเนี่ยมันหมายถึงการเดินทางด้วย การเงิน การงานถือว่าดีเป็นพิเศษเพราะ ต้องพูดคู่กันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามิถุนเนี่ย เงินก้อนโตที่ได้มายังไงเสียก็ตามแม้คุณจะมีโชคลาภแต่หลักๆเลยมาจากสมองมาจากความเก่งในการทำงานของคุณเองนะคะเขาเรียกมิถุนา เป็นต้นไป รวยแน่ๆรวยเห็นเห็น รวยแบบ เป็นน้ำเป็นเนื้อแต่ก็อย่างที่บอกมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง คุณอาจจะคิดว่าโอ้โหแม่งเหนื่อยเว้ยกว่าจะได้แต่มันได้ไงจะไปกลัวอะไรล่ะแล้วยิ่งใหญ่ด้วยนะ งานการต่างประเทศก็ให้ผลดีด้วยการเดินทางช่วงนี้ก็รอดปลอดภัย อุปสรรคปัญหาอุบัติเหตุก็เบาบางน้อยลงไปก็ค่อยไปเช็คแต่ละเดือนแต่ละเดือนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะมีดาวมากระทบด้วยนะคะคนโสดต้องระวังระวังอะไร การเจอคน นะ แม้นบอกว่าจะโชคดีด้วยพฤหัสและเสาร์เป็นเกณฑ์ต่อกันแต่อย่างไรก็ตาม มันจะมีเกณฑ์ที่ ถ้าคุณเลือกไม่ถูกกับคนที่จะมาเป็นคู่คุณมันก็จะเกิดการพลิกผันได้นะ เจอคนต่างประเทศเจอคนจากต่างถิ่นแดนไกลเจอคนในการเดินทางที่สำคัญคือคู่ของคุณจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณอย่างน้อยสิบถึงหนึ่งรอบมันถึงจะสมพงษ์กันและส่งเสริมกันและคู่ควรจะเป็นดาวพฤหัสนะคะมันถึงจะไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาน้อยนะคะ คนมีคู่นะคะ จะส่งเสริมกันเป็นอย่างดียิ่ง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 ใช้คำพูดนี้นะคะและคุณต้องรักกันมากๆนะเพราะคู่ของคุณเนี่ยจะมาส่งเสริมคุณในเรื่องทั้งการงานการเงินผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณก็ด้วยมาจากคู่ของคุณด้วยเหมือนกันนะเพราะเป็นปีที่คุณจะจับมือกันพากันร่ำรวยนะคะสุขภาพสุขภาพมฤตยูที่อยู่ในภพวินาศเขาเรียกอะโรคที่ มันมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวโรคที่มาแบบปัจจุบันทันด่วนโรคที่เกิดขึ้นมาจากความเครียดหรือการทำงานที่โอเวอร์หรือโรคที่เกิดจากความร้อน หรือโรคที่ ร้อนแบบนี้มันไม่ใช่แบบไฟลวกหรืออะไรนะมันจะเป็นร้อนอยู่ข้างในร้อนมาจากข้างในอ่ะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไฟสุมซวงหรือ ไฟสุมขอนดังนั้นเนี่ยบางทีมันจะค่อยๆเป็นแล้วคุณพอเป็นปุ๊บมันจะแบบ แบบไปเลยรักษาใช้เวลานานและไม่ใช่เวลายาวแล้วเป็นก็เป็นยาวดังนั้นเตือนว่ายังไงก็ตามชาวราศีมิถุนต้องดูแลสุขภาพคนเรานะคะจะโชคดีทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะ แนะนำว่า แม้จะดวงดีเรื่องการงานการเงินเป็นพิเศษคุณก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะ อย่าฟุ่มเฟือยเพราะว่าคนราศีมิถุนเนี่ยเป็นประเภทที่ใจใหญ่ใจโตชอบค้ำประกันเพื่อนฝูงชอบให้เงิน คนด้วยความเมตตาสงสารอันนี้เป็น จุดอ่อนของชาวราศีมิถุนเรื่องอะไรรู้ไหม ความเมตตาสงสารของเราจะทำให้เรากลายเป็นเหยื่อ ถูกหลอกถูกลวงถูก เอ่อเอาน้ำตามาหลอกมาล่อให้เราเมตตาสงสาร แล้ว เขาเรียกทำคุณคนไม่ขึ้นนะต้องระวังให้ดี ข้อ ควรคิด การทำงานในสองปีครึ่งนี้ ต้องอย่าทำงานด้วยอารมณ์อย่าใจร้อน จะเกิดความเสียหายและ เป็นการก่อศัตรูขึ้นโดยมิได้ตั้งใจ นะคะดังนั้นชาวราศีมิถุน สิ่งที่พี่จะขอแนะนำให้ทำในช่วงนี้คือ เอ่อสวดมนต์ไหว้พระและก็ อธิษฐานแผ่เมตตาจิตให้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเรื่องการงานความรักอุปสรรคใดๆการเงินนะขอให้เราคิดดีทำดีขอให้ อิทธิพลเรื่องดีๆของพระเสาร์ นั้น ดลบันดาลให้เรามีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนนะแล้วก็ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้จะได้ไปสู่ความสำเร็จที่เราได้พบได้เจอในสองปีข้างหน้านี้เพราะว่ามิถุนนี่จะดีไปสองปีครึ่งเลยนะแม้เสาร์จะมาสองปีครึ่งพระรหัสก็มาช่วยอีกสองปีครึ่งเหมือนกัน ก็ขอให้มิถุนมีความตั้งใจคิดดีทำดีนะคะและก็รักษาสุขภาพ หาหมอเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ วันนี้พี่กับน้องผู้พันไปก่อนสวัสดีค่ะ